สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆพาเพื่อนทำแมสอีกแบบหนึ่งจ้ะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านนอก ด้านใต้คาง ทางด้านข้าง ด้านในตรงกลางลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะรับกับใบหน้าจ้ะความยาวทำได้ สิบจุดห้า เซนจ้ะ ความสูง สิบสี่ เซนจ้ะจะออกมาประมาณนี้จ้ะ ชมขั้นตอนวิธีทำเลยจ้ะ ผ้ากว้าง สามสิบสี่ เซน ยาว ยี่สิบสอง เซนจ้ะพับครึ่งจับมุมผ้าให้ตรงกัน พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งจ้ะ เอาเข็มล็อกไว้ จากมุมวัดขึ้นไปสี่เซนจ้ะ ช่วงนี้ก็สี่เซน ตีฉากออกมาสี่เซนจ้ะ จากมุมวัดเจ็ดเซนจ้ะ จากมุมวัดหกเซนจ้ะ ใช้ตัวช่วยกว้างยี่สิบสามเซนจ้ะ โค้งจุดทางด้านใต้คางจ้ะ จะออกมาประมาณนั้นจ้ะ ตัดตามเส้นออกมาเลยจ้ะ จะได้ผ้าออกมาแบบนี้จ้ะ จับทางด้านใต้คาง เย็บ ย้ำเย็บเลยไป ทางด้านนี้ก็เหมือนกัน ทั้งสี่จุดทำเหมือนกันจ้ะ เอาไปรีดปัดตะเข็บขึ้นด้านบนจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ จับผ้าประกบกัน จับมุมผ้าให้ตรงกัน ยางยืดยาว สิบห้า เซน จากริมวัดมา สี่ เซน มาร์กเอาไว้เราจะวางยางยืดลงไป ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งวัดลงมา หก เซน ก็วางยางยืดเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันจ้ะ เช็คความเรียบร้อย พับครึ่งทางด้านใต้คาง เราจะมาร์กจุดที่เราจะเว้นไว้กับผ้า จากจุดกึ่งกลางวัดออกไปข้างละ สองจุดห้า ห้า เซนเราจะเว้นไว้กลับผ้าจ้ะ เช็คความเรียบร้อยเราจะเย็บรอบ ย้ำเย็บเลยไป เย็บเลยไปย้ำจ้ะ เริ่มทางนี้ย้ำ เย็บเลยไป ถึงจุดนี้ย้ำ เว้นไว้ห้าเซนจ้ะ คลิปตามแนวโค้ง กลับด้านในออกมา ไปรีดให้ตะเข็บเสมอกันจ้ะ รีดพับจากจุดยางยืดเลยจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะเย็บจุดนี้ก่อนเย็บเลยไปย้ำจ้ะ จากนั้นเราพับลงมา กัดเข็มให้เรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยเราจะกดโดยรอบอีกครั้งจ้ะย้ำ เย็บเลยไปเย็บปิดรอย เย็บวนไปจ้ะ ถึงจุดนี้ย้ำจ้ะ เอามารีดจับขึ้นมาจุดนี้ให้เรียบจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ สำหรับหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งก็จะได้ออกมาแบบนี้ ด้านนอก ด้านใต้คาง ทางด้านใน ลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะ เราก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้จ้ะ อีกด้านหนึ่งขอบคุณมากเข้ามารับชมจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตและครอบครัวจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
เราก็ไปเลยใช่ไหมครับ